สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะปาพามา แนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีลักษณะพิเศษมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือ เจ้าเกล็ดมังกรนั่นเองนะคะ นี่คือต้นเกล็ดมังกรค่ะ หรือ ชาวต่างชาติเขาจะเรียกกันว่า Dragon scale ซึ่งอยู่ในวง Dieffenbachia นะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะเจ้า Dragon scale หรือว่าเกล็ดมังกรเนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยได้พบเห็นกันในบ้านเรายังเหมือนว่ายังไม่ค่อย หามาเลี้ยงใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ต่างประเทศนะคะเขานิยมกันมากเลยค่ะ ดังนั้นเราก็เลยเรียกว่า เกล็ดมังกรตามชื่อภาษาอังกฤษที่ต่างชาติเขาเรียกว่า Dragon scale นั่นเองนะคะ ค่ะสาเหตุที่เรียกอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไรนี่เลย เพื่อนๆลองดูนะคะ หลังใบเขาค่ะ หลังใบเขาเป็นแบบนี้นี่ความเป็นพิเศษของเขาคือตรงนี้ค่ะ หลังใบเขาเป็นแบบนี้ซึ่งมันไปเหมือนกับเกล็ดมังกรนะคะเขาก็เลยเรียกว่าเกล็ดมังกรนั่นเองนะคะ พอจะเห็นชัดไหมเอ่ยนี่นะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นอย่างนี้ตามธรรมชาตินะ เนี่ยค่ะ หลังใบเขาจะเป็นย่นๆเป็นเหมือนเกล็ดมังกรเขาก็เลยเรียกว่าเกล็ดมังกรนะคะค่ะลักษณะใบเขาเป็น ใบลักษณะตั้งขึ้นนะคะ ตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ลักษณะใบเขาแบบนี้เขาไม่ได้ห่อใบอะไรนะคะ คือลักษณะใบเขาเป็นแบบนี้ของเขาเองนะคะเขา ลักษณะใบตั้งตรงเพราะว่าเขาต้องการโชว์ด้านหลังของใบเขานั่นเองนะคะนี่ แล้วก็ มาดูค่ะ หน้าใบ ใบล่างๆนี้แล้วกันนะคะ หน้าใบก็จะมีทั้งหมด3สีด้วยกันเลยนะคะใบนี้เป็นใบแก่แล้วนะคะใบล่างๆก็จะมี ขอบนอกเนี่ยค่ะเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วตรงด้านในลงมานี่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนและมีจุดประสีเขียวเข้มกับประสีขาวแบบนี้นะคะอาจจะมีผสมสีเหลืองอ่อนๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะก็จะมีทั้งหมด3สีบนใบนี้เลยนั่นเองนะคะ ค่ะ มาดูใบบนๆกันบ้างนะคะใบบนๆเขายังไม่กางเนาะใบเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้เองนะคะที่ใบเขาหุบๆอย่างเงี้ยมีใบนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูความชัดเจนของเส้น ของลายใบนะคะต้องเรียกว่าสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้ ต้นใหญ่พอสมควรเลยนะคะกระถาง8นิ้วนะคะปาต้องเอียงๆกระถางให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะลักษณะนี่ ดูใบชัดๆนะคะสวยงามมากเลยเพื่อนๆก็คือมีสีเขียวเข้มเขียวอ่อนและจุดๆสีขาวนะคะ ดูใกล้ๆดูความงดงามค่ะ เป็น3สีเลยนะคะแล้วส่วนใบนี้เป็นใบใหม่ค่ะใบใหม่นี่ใบใหม่เขาจะเป็นสีเขียวอ่อนก่อนนะคะขอบใบก็ ยังเป็นสีเขียวอ่อนด้านในก็ออกไปแบบเหมือนจะเขียวอ่อนอมเหลืองนะคะแต่ก็ไม่ได้เหลืองซะทีเดียวนะเพื่อนๆลองดูนะคะนี่จับใบกลางให้ดูนะ เห็นป่ะ สวยมากๆค่ะ3สีเลยนะคะเพื่อนๆแม้แต่กระทั่งใบอ่อนนี่คือใบยอดใบอ่อนใช่ไหมคะยังสวยแล้วก็ใบรองลงมาจากใบยอดก็สวยนะคะ นี่ สวยมากๆแล้ววันนี้ไม่มีแดดนะคะเมฆครึ้มฝนตกนะคะยังเห็นลายใบได้ชัดขนาดนี้แล้วถ้ามีแดดเนี่ยนะคะจะยิ่งแบบชัดเจนมากๆเลยอะค่ะ ค่ะ นี่คือลักษณะพิเศษของเจ้าต้นเกล็ดมังกรนะคะนี่ ดูใกล้ๆอีกทีนึงนี่หลังใบนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นไม้ใบสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เด่นเลยนะคะน่าสะสมมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่สะสมไม้ใบ สวย สวยๆหรือว่าจะแปลกอันนี้ตัวนี้ปามองว่าสวยเด่นเลยนะคะ สวยเด่นจริงๆค่ะ นี่ เกล็ดมังกรของเขานะคะไม่ใช่เกล็ดแค่ตรงกลางนะคะไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคือเกล็ดไปยันตรงนี้เลยนะคะนี่ สวยงามจริงๆอันนี้แดดมานิดหน่อยแล้วค่ะ พอเห็นไหมสวยไหมคะแดดเริ่มมานิดๆ ค่ะนี่ก็คือเกล็ดมังกรนะคะวันนี้พามาแนะนำ ต้นไม้สวยๆค่ะ ค่ะเกล็ดมังกรหรือ Dragon scale อยู่ในตระกูล Dieffenbachia นะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าปาจะ เอาต้นไม้อะไรมาแบ่งปันกันชมอีกนะคะ ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาหามาสอบถามที่ปลาได้นะคะเดี๋ยวปลาจะ ใส่ ไลน์ ID เอาไว้ให้นะคะค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ